ความอยากได้เป็นเรื่องฟัง
ตอนนี้ครับ
ความอยากได้ความอยากได้มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
กำลังเจรจา กับแก้มยุ้ยนะครับ
ของทุกคน
เรื่อง iPad
หม่าม้าก็มีความอยากป๊าป๊าก็มีความอยากเพราะนั้นลูกแก้มยุ้ยอันใดมีความอยากอะไร
ครั้งแรกของแก้มยุ้ยนะครับ
หม่าม้าเข้าใจแต่ความอยากได้อะ
วันนี้จะเป็นวันที่
มันไม่จำเป็นที่จะต้องได้ของที่เราอยาก
4 พฤษภาคม 2568 นะครับ
มันต้องดูอะไรหลายอย่างประกอบหลายอย่างความจำเป็น
ตอนนี้กำลังบอกเงื่อนไข
มันเกินไปไหมมันอะไรไปไหมเข้าใจไหม
กฎกติกานะครับ ในเรื่องของการใช้ iPad
คือ อันนี้ iPad มันก็20,000กว่า
กับแก้มยุ้ยอยู่นะครับ
ถ้าจะมือถืออีกหมื่นกว่า
อันนี้เป็น iPad
20,000 มันก็ไม่ไหว
เครื่องแรกของแก้มยุ้ยเดี๋ยวไปดู
มันไม่ไหวแล้วไง เข้าใจป่ะหรือว่าจะไปติดเครื่องนั้นถืออันนี้
ที่ช็อปกันนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนยังไง
ไปเรียน
และหน้าตาเป็นไงบ้างนะครับ
คุณมดแล้ว ก็อยากมีอันนั้นเข้าใจว่าอยากมีหนูก็ต้องเข้าใจว่าโอเคความอยากก็คือความอยาก แต่เหตุผลการมีการได้ไม่ได้มันไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ อืม เข้าใจไหมมันไม่ได้คือมันไม่ได้แต่ว่า เราจะดูว่าถ้ามือถือมันไม่ไหวจริงๆ ก็จะซื้อให้ใหม่แต่ว่า ก็เดี๋ยวให้ป๊ากับม้าเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอารุ่นไหนโอเคไหม อาจจะเป็นซัมซุงเอาซัมซุงใช่ไหมคือวัตถุประสงค์โทรศัพท์คือไว้ทำอะไรต้องคิดก่อน รับโทรศัพท์เวลาม้าโทรหาป๊าโทรหาแล้วก็โทรไลน์ ประมาณนี้เข้าใจไหมเกมเกิมเล่นได้นิดหน่อยไปเล่นเกมก็มาเล่น iPad
อันนี้จะเป็น
เพราะมันโหลดหนักไม่ได้มือถือทุกอย่างมันหนัก
EP 1 นะครับ ในกรณี
iPad มันหนักข้างล่าง
บอกเงื่อนไขก่อน ส่วน EP ตอนไปซื้อ
แล้วก็มันเล่น iPad มันเล่นเกมได้มันทำงานได้
อาจจะเป็น EP 2 ดูต่อกัน EP 2 นะครับ
เข้าใจป่ะ สมมติที่หนูเคยทำอ่ะ อันนี้โอเคเปล่าดีลกันก่อน ไม่ใช่ว่าพอซื้อ iPad เสร็จแล้วอยากได้ iPhone มันไม่ได้ไง iPhone อะนอกจากว่าต่อป๊ากับม้าก็ต้องรออีกนิดเพราะว่ามันไม่ถึงเวลาที่ป๊ากับม้าจะกดมาวางเครื่อง เข้าใจไหม เข้าใจความจำเป็นก่อน เนาะ เข้าใจหรือเปล่าอ่ะหนูเข้าใจนะเข้าใจจริงๆใช่ไหมมันลบเล้าอีกหม่าม้าไม่เอานะไม่อยากให้ลบเล้าแล้วหม่าม้าเหนื่อย ถ้าลบเล้าอีกหมายถึงว่าหนูไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าหนูเข้าใจต้องไม่ลบเล้าหม่าม้าไอแพดลูกเพื่อนมีไม่ต้องพูดแล้วหม่าม้ารู้แหละว่าเพื่อนมีพอพูดแล้วหนูก็อารมณ์เสียมาก็อารมณ์เสีย เข้าใจป่ะ โอเคป่ะตกลงเอาไหมไอแพด ม้าบอกความจำเป็นแล้วเอาไหมเอาใช่ไหมเอาแน่นะเอาจริงๆ มีความออกขอด้วยอ่ะ <laughs> ไปกอดป๊าทีนึง
โอ้ย
เอาแว่นเบี้ยวเลยอ่ะมากลับไป ตกลงตามนี้นะ แล้วก็เล่นเกมไม่หงุดหงิดนะ เอาไปเล่นอะไรอ่ะใช้แม่ก็ค่อยๆทำไม่ใช่ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนั้นไม่ใช่ เครื่องไงมันก็คือเครื่อง มันจะ ไม่ทำ ไม่รู้พูดไปก่อนอะไม่รู้ว่าใครทำอะ พูดไปก่อนก็ต้องลองมานิดนึงถ้ามีปัญหาก็ต้องรอนิดนึงมีปัญหาอะไรก็เอามาให้กับป๊ากับม้าดู โอเคเปล่า ตามนี้นะเข้าใจนะโทรศัพท์ไม่พูดถึงแล้วนะถ้าเกิดใช้แม่ก็บอกมาใช้แม่โทรศัพท์ดูให้หนูหน่อยเดี๋ยวม้ากับป๊าไปหาดูให้ โอเคเปล่าอยากถ่ายรูปไอ้ก็ถ่ายได้มือถือไม่ช่างมันช่างมันเถอะ เราเอาความจำเป็น เนาะโอเคไหมคนทุกคนก็ว่าไม่ต้องไปนี่เยอะ เราต้องเรียนเข้าใจไหมคะโอเคไหมดิว ดิวตามนี้นะโอเคไหม เกี่ยวอะไรเนี่ย
โอเคบ๊ายบาย
ใจตังค์สิ